สวัสดีครับอ่ะวันนี้อยู่กับ Dmax แพทตินั่ม นะครับ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่น จอ Android กล้องรอบคันตรงรุ่นนะครับ สเปค แรม หก รอม หกสิบสี่ ครับ ซี พี ยู แปด Core นะครับ มามาดูการทำงานของจอนะครับ เหยียบเบรก อ่ะเข้าเกียร์ถอยนะครับ จอก็จะตัดให้เป็น กล้องรอบคันกับกล้องถอยแบบนี้นะครับ อันนี้ Dmax แพทตินั่ม นะครับ ดูตำแหน่งกล้องผมผมติดตั้งลูกค้าจะเห็นท้ายรถนะครับ เวลาถอยนะครับ หรือเราจะเล่นกล้องรอบคันเองก็ได้ครับ เล่นที่แอปเนี่ยครับ อ่านี่กล้องหน้าเนาะกล้องหลัง คมชัดแบบนี้เลยครับ กล้องซ้ายกล้องขวาครับ หรือจะดูภาพ สาม ดี ก็ได้ครับ ครับ กดดูได้เลือกดูได้นะครับ อันนี้ลูกค้าเจ้าของรถครับ หรือกล้องบันทึกเอ้ยกล้องกล้องรอบคันนะครับ มันจะเป็นกล้องบันทึกรอบคันด้วยนะครับ ก็สามารถ กดดูไฟล์ย้อนหลังได้ครับ มันก็จะขึ้นเป็นไฟล์แบบนี้ให้เรานะครับนะครับ คมชัดมากครับผม อันนี้ในส่วนของ กล้องรอบคันนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ไหลลื่นอยู่แล้วครับ ช่วงนี้ YouTube ไม่มีโฆษณา YouTube ดำมันมีปัญหานะครับ โดนบล็อก <laughs> ตัวนี้จอภาพ ความคมชัด พันสอง แปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับนี่ชัดมากครับผม มา แล้วก็มาดู จี พี เอส เนาะ จี พี เอส นำทางครับ อ๋อ นี่ผมเข้าไปแล้ว เดี๋ยวผมกดออกก่อน เอาใหม่นะครับ เซ็นทรัลเฟสติวัล สำหรับจอตัวนี้นะครับ แรมหก รอม หกสิบสี่ กล้องรอบคันนะครับ ราคาพร้อมติดตั้งนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับผม ก็ได้ความไวประมาณนี้ครับ อันนี้ จี พี เอส นะครับ ได้กล้องรอบคันประมาณนี้นะครับ โอเค สนใจสินค้าไงก็ทักมาที่เพจร้านได้เลยครับ ขอบคุณครับ